ท่านผู้ชมครับ พออากาศเริ่มเย็นขึ้นเนี่ยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าบรรยากาศของที่ปักกิ่งเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ หรือที่เราจะเรียกกันสั้นๆ ว่าเป็นสนามกีฬารังนกนั่นเอง สนามกีฬาแห่งนี้ครับใช้เป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งประเทศจีนเป็นเจ้าภาพในปี 2008 นะครับ 4 ปีมาแล้วครับ แต่สนามกีฬาแห่งนี้ยังคงคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมาย ที่มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ เนื่องจากสถาปัตยกรรมที่ใช้โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วก็มีรูปแบบที่คล้ายๆรังนกนั้น ได้กลายเป็นเสน่ห์และเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของกรุงปักกิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนที่สุดว่าไม่ว่าใครที่เดินทางมาที่นี่ และไม่ได้แวะมาเยี่ยมชมที่สนามกีฬาแห่งนี้ ก็เสมือนหนึ่งว่าเขาไม่ได้มาปักกิ่งเช่นกันครับ บรรยากาศที่นี่ขณะนี้ตอนเย็นแล้วนะครับ แต่ยังคงคึกคักมากๆเลยทีเดียว สังเกตได้บริเวณด้านหลังของผม ไม่ได้มีแค่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังคงมีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศ ได้ให้ความสนใจมาร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ผมคิดว่าบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ Giff on Tour ของเราจะเก็บภาพสวยๆไปฝากทุกท่านกันครับ
The Beijing National Stadium ครับที่เรารู้จักกันในชื่อรังนก สนามกีฬาแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางโอลิมปิกคอมเพล็กซ์ในกรุงปักกิ่งครับ รังนกสีเงินแวววาวที่คุณผู้ชมเห็นนั่นนะครับ ก็คือแผ่นอลูมิเนียมที่สานเป็นใยแข็งแรงและก็ทนทานครับ มีความยาวรวม 36 กิโลเมตร และน้ำหนักมากถึง 45,000 ตันครับ สามารถจุผู้ชมในช่วงแข่งขันโอลิมปิกได้ถึง 100,000 คนทีเดียว ส่วนของหลังคาก็ออกแบบให้ป้องกันน้ำฝน และกักเก็บไว้ครับ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ กังฟูเป็นศิลปะป้องกันตัวครับที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สมัยก่อนเขาฝึกฝนกันในราชสำนักนะครับ โดยท่าทางต่างๆ จะเลียนแบบการเคลื่อนไหวของสัตว์ การฝึกกังฟูต้องอาศัยความเข้มแข็ง อดทน แล้วก็ฝึกกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ สำนักกังฟูที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นั่นก็คือสำนักเส้าหลินที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ แต่กังฟูที่เราเห็นบนเวทีขณะนี้เป็นเพียงกังฟูประยุกต์ เพื่อความบันเทิงให้กับการท่องเที่ยว ความหวาดเสียวอาจลดลง แต่ความพริ้วไหว แข็งแกร่งยังอยู่ครบถ้วน ครบอรรถรสเลยล่ะครับ